สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีควันหลงหลังเกมเจลีกนัดเปิดฤดูกาลใหม่มาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่น ที่มีต่อฟอร์มการเล่นของเจชนาธิปในเกมที่คาวาซากิฟรอนตาเล่เปิดบ้านเอาชนะ เอฟซี โตเกียวในช่วงท้ายเกมไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการโหม่งของเลอันโดร ดามิเยา ซึ่งจากผลงานของชนาธิปที่ลงสนามเป็นตัวจริงไป หกสิบเอ็ด นาทีในเกมนัดนี้ แฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นแฟนบอลของฟรอนตาเล่เขาจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยความคิดเห็นในคลิปนี้เนี่ยเพื่อที่จะได้รับทราบถึงมุมมองของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นครบทุกด้าน ผมจึงจะขอแบ่งคอมเมนต์ของพวกเขาออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ นั่นก็คือคอมเมนต์ในแง่บวกแล้วก็คอมเมนต์ในแง่ลบ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ในแง่บวกกันก่อน ที่แฟนบอลคนแรกนั้นได้มากล่าวถึงผลงานของชนาธิปในเกมนัดนี้ว่า ชนาธิปเล่นได้ดีนะ เขาลงมาสร้างพื้นที่แจกจ่ายบอลและทำงานอย่างมาก ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงจุดเด่นของชนาธิปที่ได้นำออกมาใช้ในเกมนี้ว่า ชนามีการผ่านบอลทะลุที่มันยอดเยี่ยม ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวต่อไปอีกว่า ชนานั้นทำได้ดีนะ แต่ว่าผมต้องการเห็นเขามากกว่านี้อีกสักหน่อย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ชนาเล่นได้ดี แต่อย่างไรก็ตามในแง่ของความลื่นไหลของเกมเนี่ยเรียวตะ ชนาและวากิสกะมีการเล่นร่วมกันที่แย่ ในขณะที่คนต่อมาก็มองการเล่นของนักเตะไทยของเราว่า ชนาธิปในช่วงแรกๆเนี่ยเขายืนเรียงเป็นแนวตั้งแล้วก็หายไป แต่หลังจากที่เริ่มที่จะแก้ไขในการยืนตำแหน่งได้แล้ว ก็ดูเหมือนว่าเขาจะค่อยๆลงตัวขึ้นไปเรื่อยๆในแต่ละแมตช์ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ยิ่งใช้งานชนาธิปมากขึ้นเท่าไหร่เขาก็จะดีขึ้นมากเท่านั้น การเคลื่อนที่ของเขายังไม่ได้เป็นชนาธิปของแท้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองได้ว่า ชนาธิปนั้นค่อนข้างแข็งแกร่งเลย เพียงแต่เขายังไม่คุ้นเคยเกี่ยวกับแท็กติก ส่วนคนต่อมาก็แสดงมุมมองถึงเรื่องของการต้องปรับตัวของชนาธิปว่า ผมคิดว่าชนาธิปนั้นยังคงน่าสงสัยนะ แต่แม้กระทั่งอีเอนางะเองก็ใช้เวลาอย่างยาวนานกว่าที่จะเข้ากับทีมได้ ผมจึงจะมองเรื่องนี้ไปในระยะยาว ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า มันก็ใช้เวลาสำหรับอีเอนางะนะในการปรับตัว แต่หลังจากที่เขาเข้ากับทีมได้ เขาก็ได้กลายเป็นขุมกำลังที่ขาดไปไม่ได้ ชนาธิปจึงเพียงจะต้องทำไปโดยไม่ต้องเร่งรีบ ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมว่า ถ้าคุณต้องการใช้งานชนาธิปได้ดีที่สุด คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเล่น สี่ สาม ส ม ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเรื่องของแผนการเล่นนี้ไปอีกด้วยว่า ระบบ สี่ สี่ สอง มันโอเคนะ คุณสามารถใช้ดามิยาวและโตโนะหรือว่า Chanathip ส่วนคนต่อมานี้ได้มากล่าวถึงเรื่องตำแหน่งการเล่นที่เหมาะสมของ Chanathip ว่า เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยตำแหน่งของชนาต้องอยู่ตรงกลาง เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า Chanathip ในตำแหน่งนั้นมันมีประโยชน์ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า Chanathip ทำได้ดีในตำแหน่งตัวกลางมากกว่าปีกเกมรับของเขามันก็ดีกว่าโอชิมะด้วยใช่ไหมซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ผมไม่เคยรู้เลยนะว่า Chanathip ก็มีเกมรับที่ดีแบบนี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาเปรียบเทียบการเล่นของเจในเกมนี้กับเกมนัดก่อนครับว่า Chanathip เนี่ยดูเล่นง่ายกว่าอาทิตย์ที่แล้วมันลื่นไหลขึ้นเมื่อเขาสัมผัสบอล ส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลของทีม เอฟซี โตเกียวที่เป็นคู่แข่งในวันนี้ได้มาตัดพ้อถึงเจ Chanathip ว่า ผู้เล่นที่สามารถเลี้ยงบอลแล้วก็ครองบอลได้แบบ Chanathip เนี่ยมันน่ากวนใจซะจริงๆส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่ได้มองว่า Chanathip ดีกว่าตอนที่เขาลงเล่นเจอกับอุระวะมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า Chanathip นั้นมีบทบาทที่แข็งขันเหมือนเป็นคนละคนกันกับในเกมกับอุระวะที่ตอนนั้นเขาเริ่มต้นในตำแหน่งปีกซ้ายและไม่มีความแข็งแกร่งเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ไปอีกด้วยว่า เกมนัดก่อนกับอุระวะนั้นบอบบางแต่รู้สึกดีกับ Chanathip ในวันนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวชื่นชมไปอีกว่า Chanathip ทำงานได้ดีจริงๆในตำแหน่งกลางด้านใน ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า Chanathip นั้นมีชีวิตในตำแหน่งนี้ ในขณะที่คนต่อมาก็มองผลงานของเขาในเกมนัดนี้ว่า Chanathip สามารถทำได้ดีกว่าที่ผมได้คาดคิดเอาไว้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวไปถึงการเล่นร่วมกันกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขาว่าการประสานงานของ Chanathip กับมาซินโญ่เนี่ยมันยอดเยี่ยมไปเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า Chanathip และมาซินโญ่เนี่ยทำได้ดีมากในช่วงครึ่งเวลาแรกยุทธวิธีของคาวาซากิมันดูไม่สั่นคลอนเลยแม้ว่าผู้เล่นจะเปลี่ยนไป ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ในเชิงตัดพ้อว่า Chanathip เนี่ยมีการผ่านบอลที่เด็ดขาดแต่ว่ามาซินโญ่เนี่ยไม่สามารถจบสกอร์ได้ฉันปรารถนาว่าเราจะมีผู้เล่นอย่างมิโตมะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า Chanathip มีการผ่านบอลที่ดีขึ้นกว่าตอนที่เล่นซุปเปอร์คัพผมคิดว่ามันดีแล้วที่เขาลงเล่นตรงกลางตั้งแต่ต้น ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงนักเตะไทยของเราว่า Chanathip สรงกระสินทร์คือนักสร้างโอกาส ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองว่า Chanathip เนี่ยน่าที่จะผลิตแอสซิสต์ได้เยอะเลยนะถ้าการประสานงานของเขามันลงตัวได้ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงเรื่องตำแหน่งการเล่นของเขาไปอีกว่า Chanathip อยู่ตรงกลางมันทำให้มีมุมมองในสนามที่กว้างและสามารถผ่านบอลได้เร็วมันรู้สึกว่าเป็นประเภทของมิดฟิลด์ที่ไม่เคยมีที่คาวาซากิซึ่งคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า Chanathip เนี่ยแตกต่างมากเลยนะระหว่างการเล่นปีกกับตรงกลาง ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า Chanathip เล่นตรงกลางด้านในแล้วมี dynamic มากขึ้น แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงตำแหน่งนี้ของ Chanathip ไปอีกว่า ชนาเนี่ยไม่ใช่ตัวกลางด้านในหรอกเขาเชี่ยวชาญในตำแหน่ง shadow ดังนั้นเขาจึงดูเหมือนจะไม่เข้ากับทีมเว้นเสียแต่ว่าระบบการเล่นนั้นจะเปลี่ยนแปลง ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ผมต้องการมิดฟิลด์ตรงกลางแค่สองตัวแล้วให้ชนานั้นไปยืนเป็น shadow ส่วนคอมเมนต์หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นมุมมองของแฟนบอลที่นั่นที่ได้พูดถึงฟอร์มของ Chanathip ในแง่ลบกันบ้างที่คนแรกนั้นได้มากล่าวว่า ผมคิดว่าผมได้เห็นการครองเกมที่ต่ำของคาวาซากิเป็นครั้งแรกในช่วงระยะเวลายาวนาน ผมมองไม่เห็นความเก่งกาจของ Chanathip เลยผมคิดว่ามันเป็นเพราะบทบาทที่มันแตกต่างเขาดูน่ากลัวกว่านี้ตอนที่อยู่กับซัปโปโรส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวว่า Chanathip ดูยังไม่เข้ากับคาวาซากินะเท่าที่ผ่านมา ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า Chanathip นั้นยังไม่พัฒนาในเรื่องของจังหวะการเล่นเพราะว่ามันมีการเล่นบอลจังหวะเดี่ยวที่น้อยมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่าที่จริงฉันสงสัยว่า Chanathip ทำให้จังหวะการเล่นมันแย่ลงหรือเปล่าฉันหมายถึงในเรื่องของไดนามิก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยในเรื่องนี้ว่า ผมก็คิดว่า Chanathip นั้นช้าไปหนึ่งจังหวะเขามีการตัดสินใจที่ช้าส่วนคนต่อมาก็มองไปถึงเรื่องการเล่นร่วมกันระหว่างเขากับเพื่อนร่วมทีมว่า มันมีน้อยครั้งมากที่จุดดีของดามิยาวนั้นถูกนำออกมา ผมไม่คิดว่า Chanathip และดามิยาวไปด้วยกันได้ดี ส่วนคนต่อมานี่ก็มองไปอีกว่า ผมไม่รู้ว่าชนะนั้นแย่หรือว่าโอชิมะนั้นแย่ มันดูยากที่จะสร้างความสมดุลกับผู้เล่นสองคนนี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า เมื่อตำแหน่งการยืนตอนเล่นเกมรุกของพวกเขามันแปลกตำแหน่งการยืนตอนเล่นเกมรับมันก็แปลกด้วย มันยากที่ Chanathip และโอชิมะนั้นไม่ได้อยู่ในที่ซึ่งต้องการให้พวกเขาอยู่สำหรับการเล่นเป็นทีมซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาบ่นถึงเรื่องมูลค่าในการย้ายทีมของ Chanathip ว่า ความคุ้มค่าในการลงทุนสำหรับ Chanathip เนี่ยมันดูแย่ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้ประกล่าวต่อถึงเรื่องนี้ไปอีกว่า ผมจะยินดีถ้าซัปโปโรรับ Chanathip คืนไปที่ราคา สามร้อย ล้านเยน แต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ซัปโปโรน่าจะหัวเราะกับจำนวนเงิน ห้าร้อย ล้านเยน ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า Chanathip นั้นมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเลยนะ ผมสงสัยว่าเขาจะต้องใช้เวลากว่าจะเข้ากันกับฟุตบอลของคาวาซากิได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปว่า Chanathip นั้นจำเป็นที่จะต้องสัมผัสบอลในตำแหน่งที่มันสูงขึ้น ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมว่า ผมคิดว่ามันดีกว่าที่เราจะหยุดเล่น สี่ สาม สาม กับผู้เล่นในชุดปัจจุบัน Chanathip นั้นมีการเล่นเกมรุกที่ดีแต่ยังคงรับมากเกินไป ผมไม่ได้บอกว่านั่นมันไม่จำเป็นนะ แต่ผมรู้สึกว่าเขาจะต้องเสียตำแหน่งตัวจริงเมื่อทาจิบานาดะกลับมา ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นทั้งสองแง่มุม ถึงผลงานในเกมเจลีก สองพันยี่สิบสอง นัดเปิดฤดูกาลของเจ Chanathip ที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นควันหลงจากศึกเจลีกกันในคลิปนี้ โดยเกมนัดถัดไป Kawasaki Frontale จะต้องลงทำศึกหนักแบบต่อเนื่อง ด้วยการออกไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ยังไงก็รอชมและเชียร์นักเตะไทยของเรากันต่อเลยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ